รู้แค่ลมหายใจเข้าหายใจออกมีใครบ้างขอดูมือหน่อย มีใครหายใจเข้าพุทหายใจออกโทบ้างขอดูมือหน่อย มีใครพุทโธอย่างเดียวไม่ดูลมเลยพุทโธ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 มีไหม มีใครใช้สัมมาอรหังไหม มีใครใช้พองยุบไหม มีใช้พองยุบ มีใครใช้ การขยับร่างกายเคลื่อนไหวอิริยาบถไหม เวลานั่งเอาเฉพาะเวลานั่งนะ โอเค ใครจะทำแบบไหนทำแบบนั้นต่อไปไม่ผิดถูกทุกคนเลยเพราะการทำสมถะคือการอิ่มอยู่ในอารมณ์อันเดียวไม่มีผิดไม่มีถูกถูกทั้งหมดเลย ดังนั้นการทำความสงบในปัจจุบันขณะเช่นอาจจะยกตัวอย่างเฉพาะตัวกรณีของพุทโธนะหรือลม เวลาหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เวลาหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอย่าบังคับลมรู้เฉยๆอย่าคิดรู้แค่ลม รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอย่าให้คิดเด็ดขาดห้ามคิดคิดไม่ได้ถ้าคิดปุ๊บรีบดึงกลับทิ้งความคิดนั้นเอากลับมาตั้งอยู่กับลมหายใจ อย่าให้มันคิดโดยเด็ดขาดต้องไม่ให้คิดถ้าคิดใช้ไม่ได้ ย่อแยะทำไม่ถูกต้องต้องให้มันจ่อลงไปอย่าให้หลุดจากลมหายใจ ทีนี้ใครรู้ลมอย่างเดียวจ่อลงที่ลมหายใจไม่ให้คิดถ้าจะคิดหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้รู้ว่าสั้นรู้ว่ายาวอย่าไปคิดอย่างอื่นคิดแค่นี้ กำชับมันไว้ ใครใช้พุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธให้จ่อลงที่พุทโธอย่าให้หลุดจากลมหายใจในการกำกับกับลมหายใจกับพุทโธไว้อย่าให้หลุดจากตรงนี้รู้อยู่อย่างนั้นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ทีนี้ถ้าช่วงจังหวะใด มันไม่อยู่เลยอ่ะมันพยายามจะหลุดตลอดเวลาเลยพุทโธเลยพุทโธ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 แล้วก็กลับไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโธใหม่ เพราะมันไม่หยุดไงต้องกำกับมันไว้บังคับมันไว้ให้มันคิดอยู่แค่นี้ไม่ให้มันคิดนอกกรอบจากนี้ไปได้กำชับมันเข้ามาตีวงล้อมเข้ามาดีกว่าให้มันกระจายไปไหนต่อไหน พอเวลาคิดพุทโธเสร็จปุ๊บเอาไม่อยู่อีกตะโกนเลย พุทโธพุทโธพุทโธ ในใจนะตะโกนออกมาดังๆแต่ตะโกนในใจนะไม่ใช่แหกปากออกมานะ ตะโกนในใจลองตะโกนสิเอาในใจนะตะโกนได้ไหม ได้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันจะเป็นตัวกดลงไปอีกกำชับกันไว้ไม่ให้คิดตะโกนเลยแหกปากออกมาในใจอะไรพุทโธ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 อ่ะกลับมารู้ตัวเอาไม่อยู่อีกด่าเลย ด่าตัวเองนั่นแหละทำไมมึงไม่มีสติสัมปชัญญะเลยวะกลับมามีสติอยู่กับพุทโธหน่อยกลับมามีสติอยู่กับลมหน่อยอย่าให้หลุดสิปล่อยให้หลุดไปได้ยังไงเวลานี้เราทำความเพียรอยู่นะต้องไม่ให้หลุดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหลุดไปอีกแล้ว หลุดไปอีกทำยังไงด่าอีกนี่ครั้งที่สองนะมึงจะเอายังไงนักหนาสติสัมปชัญญะไม่มีเลยเหรอจะเพลินจะนักหนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธกลับมาเหมือนเดิม มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมหน้าที่เราคือห้ามให้มันหลุดโดยเด็ดขาดกำกับมันไว้บังคับมันไว้ไม่ให้หลุดไม่ให้เพลินไม่ยอมไม่ปล่อยไม่ให้ลดละเลิกเลยต้องจ่อกันลงไปมีสติสัมปชัญญะ เคี่ยวเข็นกับมันไม่ยอม ต้องบังคับกันอย่างหนักหน่วงที่สุดเอาสติจับไว้เลยไม่ให้หลุด ดังนั้นถ้าหลุดเราต้องพยายามจิกกระบาลตัวเองกลับมานะแต่อาจารย์จิกกระบาลตัวเองไม่ได้ไม่มีผมมันจิกไม่ติด เพราะฉะนั้นพวกเราจิกตัวเองติดนะต้องจิกหนักๆกระชากตัวเองเลยเย่อตัวเองเลยเวลาจะหลับอย่างเงี้ยเอามือตบตักตัวเองเลยทำไมวะทำไมตื่นหน่อยไม่พอลุกไปล้างหน้าเลยล้างหน้ากลับมายังไม่พอไปเดินจงกรมเดินจงกรมไม่พอไปทำอะไรก็ได้ที่ไม่ให้ตัวเองมันหลับอย่าให้หลับอย่าให้ปล่อยไปตามหน้าด้วยความเพลิน แต่ไม่ใช่พอเวลาง่วงแล้วโอ้ง่วงแล้วว่าไปนอนดีกว่ามันถอนความเพียรออกไปแล้วอยากนอน แล้วนั่งสมาธิมีชอบมีคนถามอาจารย์มากเลยว่า นอนนั่งนอนสมาธิได้ไหมนอนได้ ไม่ใช่ไม่ได้แต่ช่วยกรุณานอนตอนที่จะนอน ไม่ใช่ไปนอนตอนที่กำลังนั่งหรือกำลังทำความเพียร การนอนดูลมหายใจจนหลับไปเนี่ยให้ดูเฉพาะตอนที่จะนอนเท่านั้น ดังนั้นเวลาอื่นให้นั่ง ให้ยืนให้เดินนอนเนี่ยให้เป็นอิริยาบถสุดท้ายของวัน แล้วอย่ามาบอกว่าเอ้ยจะนอนแล้วรู้ลมหายใจแล้วกันวันนี้ไม่นั่งแล้วอันนั้นไม่มีความเพียรนะ มันจะตัดความเพียรพยายามเผากิเลสของตัวเองทิ้งเพราะฉะนั้นอย่าทำให้พยายามมีสติรู้เนื้อรู้ตัวพยายามกำหนดกฎเกณฑ์และบังคับบัญชากันไว้อย่าให้หลุดจากตรงนั้นอย่าให้หลุดจากพุทโธ นี่คือการทำพุทโธหรือการรู้